ดีนะคะติดไต่มากกับระวิภากับนิชานะคะ ไปไต่จิ้งหรีดมากรอมากนะคะกระไดประมาณสำนีนะคะกระไดประมาณปนหนึ่งแจวหนึ่งนะคะ แต่ว่าไต่กันแบบนี่เป็นการไต่ครั้งแรกเลยนะคะนิชากับระวิภาไม่เคยไต่เพราะเทือค่ะมือดิกะมาตะลุยกันนะคะยางก็สิได้อยู่ประมาณสองกิโลละค่ะหมายถึงว่ายางนะคะบ่แม่นได้กิโล ความยางความไกลนะคะ แต่ว่าเขาก็ดีใจค่ะที่ได้นะคะก็ยังได้อยู่ค่ะนี่ค่ะ แต่ว่าข้างล่างมีอยู่นะคะ มีหลายอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันดุดอยู่ใต้เฟืองนะคะ ผลงานของลาวิภากับนิชานะคะ อันนี้เป็นผลงานของนิชากับลาวิภานะคะ ลาวิภาเป็นคนไต่และกระจำนะคะ นิชาเป็นคนเอาใจซอยนะคะ มึงนะคะ นี่นะคะกระไดมาหลังจากที่ไต่เมื่อนี้ละค่ะเมื่อนี้ไปไต่เองเอาจับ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 
ต้มปนบ่ล่ะ อยู่แสะ
โอ้มันหน่อยแห้งอันนี้เอาผู้ใดดอกนี้หน่อยอีหลีเหรอ โอ้กอดอันนี้น้อยมากตัวน้อยมาก อันนี้ปล่อยให้เขาคือสู่ธรรมชาตินะคะ น้อยแห้งอีหลีเอาผู้ใด ได้อีกแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
อาปุ๊บ มันแห้งเนาะ
<laughs> นี่ค่ะ
ตัวสิพอทุน
ได้อีกแล้วตื่นเต้นเด้อค่ะกลัวสีได้บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ
เออตัวนั้นแหละ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย
โอ้ตัวนั้นตัวนี้มาแล้ว
ก็พี่ก็เอาหาจะได้ ใหญ่แน่อยู่แต่บ่ใหญ่แห้ง กวดทุกอัน นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว จิ้งหรีดหรือจิกหลอ
แห้งบ่ดอก
มาใส่มันนานๆเนี่ยจะไปปล่อยมันก็ได้
อืม ไปมัน ใหญ่ไป
มันตัวหน่อยเกินไปเนาะเขาขัดสันเขาบ่เอา
อืม
โอ้ได้เยอะแล้วนะคะ น่าจะได้ป่นแก้วหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้เรามาสองคนนะคะ เอามาใต้จิ้งหรีดค่ะที่นาริมคลองหนองน้ำสร้าง
จะไปกินแหน
นะคะตัวนี้ก็เป็นรุ่นจิ๋วๆนะคะเราไม่เอานะคะเราเอาไว้ก่อนเพราะว่าเขาเล็กมากนะคะ ก็ดูนะคะ รุ่นจิ๋วค่ะ เราไม่เอานะคะตัวนี้ ก็ส่งให้ดูเฉยๆก็จะอยู่ใต้ฟ้านะคะในตอนกลางคืนก็จะออกมา
เรื่องนี้ขึ้นเลยจะขั้นหรอ
หมื่นแต่ก็หน่อยอยู่นะคะนี่ชักอะบ่ได้เอานะคะที่ทายเบิ้งซื่อๆค่ะว่านี่ค่ะอยู่ในขี้ดินเขาจะอยู่แบบนี้อยู่ใต้ฟ้าแต่ว่าเฮาก็เอานะคะรุ่นนี้นะคะเฮาก็สงสารเขาอยู่ให้เขาเติบโตกันนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นจิตจริงดีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ
กินแมนเป็นลอยไปสงสาร
ฮะ
งานกินแมนเป็นลอยไปสงสาร
นะคะ คุณเป็น คุณแม่โลวิกนะคะก็
อันว่า